ข้อ 2 317.25 2.3 0.933 63.126 เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้เลข 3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  หาว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด เลข 3 ใดที่อยู่ทางขวามากที่สุด อันนี้อยู่ไปทางซ้าย อันนี้มาทางขวา ตำแหน่งที่ 1 นะคะ หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1อันนี้ก็มาทางขวาหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 2 3 หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 3 อันนี้อยู่ในหลักหน่วยมาทางซ้าย ถ้ามีค่าน้อยจะอยู่ไปทางขวา ยิ่งอยู่ไปทางขวามากเท่าไหร่จะมีค่าน้อยนะคะ อันนี้ก็อยู่มาทางขวา แต่อันนี้อยู่มาทางขวามากกว่าอีกดังนั้นเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดคะ ตอบ 0.933 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.